สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง ตั๊กศิริพรโต้กลับสวยๆ หลังชาวเน็ตเม้นแซะ โยงถึงป๋าเทพ นักร้องศิลปินตลกชื่อดัง ตั๊กศิริพรถึงกับงงตาแตก เมื่อจู่ๆชาวเน็ตรายหนึ่ง เข้ามาเขียนคอมเมนต์แสดงความยินดีกับเทพโพงาม เกี่ยวกับยอดขายขนมเปี๊ยะที่พุ่งสูงทะลุหลักแสน โดยระบุว่าดีใจกับป๋าเทพ ยอดขายขนมเปี๊ยะจากวันละ1,000 บาท หลังจากออกมาพูดปรามดารารุ่นใหม่ ปจบ #ยอดขายวันละ 300,000 บาท และงานนี้ตั๊กศิริพรก็ตอบกลับไปสวยๆเช่นกันว่าหรอ แล้วในเงิน 300,000 นั้นนะมีเงินของหนูด้วยเปล่า หนูไปช่วยอุดหนุนแกด้วยนะ พี่เคยนะเอาขนมแกมาหนุนล้อรถ กันไหลดีเชียวลูก และเรื่องยังไม่จบ ชาวเน็ตรายนี้ยังโต้กลับอีกว่า ตั้งใจอยากช่วยค่ะ แต่ตอนนี้ข่าวคือคิวยาวเหยียด หนุนล้อได้ดีหรอคะ งั้นจะช่วยซื้อหลายกล่องเลยค่ะ คุณตั๊กคุณนุ้ยน่ารักดีนะคะ เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากค่ะ ศีลเสมอกันเชียร์ค่ะ กตัญญูรู้คุณคน ไม่ปีนเกี่ยว เป็นตัวอย่างที่ดีแก่นักแสดงรุ่นหลังค่ะ